สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สหวิทยาโหรา นะ มาครับกดแชร์ออกไป ยาโหรา
เออเสื้อสีเดียวกันเดิมมา ชอบเป็นอย่างนี้อยู่ด้วย
ซักทุกวันไง ไม่เคยละเว้น ซักทุกวันไง ไม่เคยละเว้น
ได้อย่างนั้นเลยใช่ไหม ไม่กลัวคนเข้าใจผิดว่าทำวันหนึ่งสองรอบหรือยังไง
วันละรอบเอง
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์
แชร์แล้ว ซีแรน คำถาม แชร์แล้ว ซีแรน คำถาม กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว เพียงคนละ 9,000 999 แชร์เพียงเท่านั้น โอ้ยทรมาน ไม่คิดว่าจะมาปวดหลัง
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์และพิมพ์
แชร์แล้ว
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะและพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ จะโดนล็อกอีกไหมวะ พอแล้วเนาะ
เออพอแล้ว
นะ ใครเข้ามาแล้วอยากถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์ออกไป นะคะ โดยที่ถามเรื่องอะไรก็ได้1ข้อนะคะไพ่ยิปซีตอบ1ใบนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นค่ะ เน้นนะ3วันเท่านั้นนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลา3วันเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนนะคะและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพนะคะไพ่เทพพลังจิตกับตรวจองค์ตรวจเทพดูส่วนตัวเท่านั้นมีค่าครูทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะขอพร้อมโอนก่อนดูค่ะข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปตอบ1ข้อนะคะไพ่ยิปซีนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาไม่ตอบสิ่งเร้นลับนะคะไม่ตอบความฝัน
วิทยาโหรา
ไม่ตอบจะเลิกกันขาดไหม ไม่ตอบมือที่3นะคะ รักสามเศร้าไม่ดูนะคะ ท้องไหมไม่ดูนะคะ
มาครับกดแชร์ออกไปแทรก
ถ้าถามความรักขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟน
หรือเป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อนเจ้าต้องบอกสถานะที่แท้จริง เจ้าต้องยอมรับความจริงให้ได้
แชร์แล้วค่ะปูอายุ21ความรักค่ะมีแฟนแล้วค่ะ ทำไมมันเหมือนจะอกหักเสียใจ
ไพ่มันไม่ดีบอกได้แค่เพียงว่ามันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับไม่มีอารมณ์ที่เก็บซ่อนกันไว้เศร้าไม่เหมือนไม่พอใจอะไรกันนะให้ไปดูแล้วกัน
เศร้า
ตอบได้แค่นี้ว่ามีความรู้สึก
เหมือนรู้สึกเศร้าๆรู้สึกแบบ
เครียด
อกหักอะแบบเสียใจอะ เรื่องอะไรอะ
เครียด
อาจจะทำใครทำให้ใครรู้สึกเสียใจ นะคะ คิดว่าคำถามเดียวคงไม่พอนะคะ
มาดูข้างหลังดีกว่าครับ
ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ
จะ
เป็นอะไร
พยายามจะกระดิกไง จะลุกให้ได้
ก็บอกแล้วไงจะทายาให้ก็ไม่เอา แล้วตกลงทาถูกจุดปะ
ถูกนี่ครับติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานได้ที่ท่านประธานสูงสุดพิเศษ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูนะคะ
ตามนี้ครับนะ และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท็อปครับ บารมีจอมเทพ เบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 และ ID Line AJTOP19 นะ มันวันนี้ผมมีความรู้สึกนะ
ปวดหลัง
ปวดหลังเหมือนเส้นมันทับ
เป็นอะไร ไปหาหมอฉีดยา
ไม่ปล่อยให้มันหาย
มันจะปล่อยได้ยังไงถ้าต้องรักษา
นะ ไม่ได้
ทายาได้ไหม
พาได้
นะทาเอาแล้วกันนะ
ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธาน
แล้ว กินยาก็คลายกล้ามเนื้อไง
มันไม่ได้ปวดถึงขั้นนั้น
เอา
เดี๋ยวอาจารย์โอจะรู้เองในเรื่องนี้
ในเมื่อกี้ไถลุกไม่ขึ้นต้องไถไปกับพื้น
เดี๋ยวให้ อาจารย์โอนวดนะ <laughs> อาจารย์โอให้อาจารย์โอไอ้นี่แสดงบรรเลงลีลาเปร เอารีโมทมาเอาไอ้นี่อะไรนะเอาไม้มาตีหลัง
กะลาเหรอ
แล้ว กดแชร์ออกไปเซ่
โอ้เคยเห็นคนเขา แต่อันนั้นปวดขาเนาะที่เดินกะลา ใช่ไหม หรืออะไรหรือปวดอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เดินกะลาที่เด็กๆเขาเล่นกัน
เร็ว กดแชร์ออกไป
ไม่ใช่ละมั้ง
คนละ 9,999 แชร์
แต่โอ้เคยเห็นเหมือนอะไรนะมันเป็นไม้อะที่ว่าเอามายืนอะยืนแล้วก็หายปวด ไม้อะไรอะ
รู้ กะลากดจุดไม้กดจุดนะ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานก็ได้คิดค้นวิธีการนวดนะแผนไทย
ใครนะ
นวดไง
โอ้เหรอ
คิด
คิดได้ยังไง
ก็กำลังนั่งคิดอยู่นี่ไงเอากะลาอะไรมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงโอ้เคยเห็น มันเป็นไม้อะไรมันอาจจะเป็นไม้ที่แบบว่า
เขาเรียกไม้กดเส้นมันเป็นไม้อย่างเงี้ย
ที่เป็นปุ่มๆขึ้นมาเป็นปุ่มขึ้นมาแล้วเราก็มีแล้วมันก็มีสปริงด้วยอ่ะแล้วพอเดินแล้วพอเหยียบลงไปอ่ะมันก็จะเจ็บเท้าอ่ะ
รู้
เจ็บน่าดูเลยอ่ะเพราะตัวเราหนักไง
เครียด
<laughs> ถ้าเป็นคนตัวบางๆเขาอาจจะไม่ค่อยเจ็บก็ได้อะไรเงี้ย
หายไปแล้วหายไปแล้ว
คนเดียว
นะ ฮะความรัก นะเครียดความรักเครียดไปแล้วนะ
ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ
เร็วเซ่
ไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ
เร็ว
ข้างหน้านี้ใครอยากดูใครอยากดูดวงนะคะทักมาได้เขาเรียกว่าอะไรวะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ เห็นตาไหมเห็นตาไหม เห็นตาวิงวิงไหมฮะเห็นไหมทาตาเนี่ยเห็นไหม
นะ <coughs> มันไม่ค่อยเห็นนะเด็กกล้องไม่เห็น
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
ไม่เห็น
เห็นไหมมันเป็นอย่างเงี้ยมันทาแล้วมันไม่เห็นนะ
เออ
ก็ไม่รู้จะทาไปเพื่ออะไร
ใช่ไหม
อุตส่าห์ทาแล้ววันนี้
กดแชร์ออกไปแซ่
มีคนเชียร์ให้ซื้อ อายแชโดว์เป็นแบบเป็นถาดเลยถาดใหญ่
เขาหลอกทั้งนั้น
ใหญ่เบ้อเร่อเลยแล้วไม่มี
การค้า
ที่วาง
มา
คงจะเป็นอย่างละนิดหลุมละนิดหลุมละหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะใครเข้ามาแล้ว อยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์
แชร์แล
แชร์แล้ว
้ว
ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,099 แชร์
9,999 แชร์ แล้วพิมพ์
แชร์แล
แชร์แล้ว
้ว
ชื่อเล่นคำถาม ดูดวงข้างหน้านี้นะคะดูด้วยไพ่ยิปซีตอบ1ใบ
ดูเวลาดิเวลาหมดแล้วเนี่ย
เฉพาะเจาะจงนะคะ
เอาละเดี๋ยวจะไปละ นะ
คงไม่มีใครแล้วล่ะ ขนาดแชร์ไปตั้งเยอะแล้วผิดเวลาหรือเปล่าวะ
ใช่มันผิดเวลามันต้องประมาณหัวค่ำแต่ว่ามันมาดึกทุกวันมันก็เลยมีคนน้อยหน่อย
วันนี้ก็อยากจะมาเร็วๆนะถามไปเถอะถามไปเถอะ
เอาละไป
เดี๋ยวเขาบอกเขาก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ก็เข้าทำงาน
มาแล้วมาแล้วเห็นไหม
เอาทำงานให้เขา5 ชั่วโมงทำ2 ชั่วโมงครึ่งออกโอ้สบายถ้าเป็นผมนะทำงาน8 ชั่วโมงทำ1 ชั่วโมงครึ่งออกโอ้โห <laughs> กำไรเน้นๆนะถ้าเป็นเจ้าของบริษัทนี่มาถึง โอ้ ถึงนั่งคิดอยู่ในใจเลยนะ กดแชร์เซ่ กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ หลังเดี้ยง
กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาค่ะ
เร็ว
สวัสดีค่ะโบวี่นะคะแฟนเก่าชื่ออาเมดจะกลับมาอีกไหมคะก่อนสิ้นเดือนนี้ดู3 วัน
ดูแค่3 วันนี้นะยังไม่มีใครมานั้นครับ3 วันนี้พูดตามหลักความจริง ดูแค่3 วันครับถ้าอยากดูสิ้นก่อนสิ้นเดือน มาครับข้างหลังครับกับผมอาจารย์ท็อปนะไพ่เทพพลังจิตแบบชั่วโมงหนึ่งจัดเต็มจากสหรัฐอเมริกาสู่ประเทศไทยยิงตรงมานะ เลนราคาถูกถูกดีดีนะเป็นราคาที่เมตตามหานิยมนะ ดูอาการนะไม่มาไพ่ว่างั้นนะ
3 วันเท่านั้นค่ะ
นะถ้าอยากดูจัดดูเต็ม จัดเต็มชนิด10ใบนะ ชนิด3ใบมาด้านหลังครับ เน้นนะครับนะไพ่เทพพลังจิตชั้นสูงสุดพิเศษนะแบบไทยอเมริกานะแล้วคุณจะรู้ นะ แบบไทยอเมริแบบราคาอเมริกานะจะรู้นะถึงความพิเศษนะ นี่ พิเศษ นะ1 ชั่วโมงแบบอเมริกาบอกอย่างนี้ แล้วคุณจะได้รู้ เร็ว เร็วเซ่ เวลามันเลยเวลาแล้วเนี่ยโดยอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานนะเนี่ย แหมเข้ามา7คนหายไปหมดเลยถามแค่คนเดียว เร็วเซ่ ไปละนะหมดเวลา โอ้โห ทรมานทรกรรม นะ